พอดีบ่าวต๊อบไปเจอยอดมะพร้าวอ่อนในตลาดมาครับ เห็นมันสวยดี บ่าวต๊อบเลยซื้อกลับขึ้นมาครับ วันนี้บ่าวต๊อบก็เลยจะพาทุกคนมาทำแกงเผ็ดไก่ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนกันครับ บอกเลยนะครับ สูตรนี้ซดน้ำร้อนๆอร่อยคล่องคอมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะตั้งกระทะครับ แล้วเติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ แล้วเราก็นำพริกแกงเผ็ดของเรานะครับ มาคั่วครับ คั่วให้เขาหอมนะครับ พอพริกแกงเผ็ดของเราเริ่มหอมแล้ว เราก็นำเนื้อไก่ที่เราหั่นไว้ครับ ลงมาผัดครับ แล้วก็นำหัวกะทิของเราลงมาครับ ผัดให้เขาแตกมันเลยนะครับ พอหัวกะทิของเราเริ่มแตกมันแล้วนะครับ เราก็นำยอดมะพร้าวอ่อนที่เราหั่นเต๋าไว้ครับ ลงมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็นำหางกะทิของเราลงมาครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้น้ำของเราเดือดนะครับ พอน้ำของเราเริ่มเดือดแล้ว เราจะมาปรุงรสกันเลยครับ บ่าวต๊อบจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ จากนี้เราก็รอให้ยอดมะพร้าวอ่อนของเราสุกนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีครับ พอยอดมะพร้าวอ่อนของเราสุกแล้ว เราก็นำพริกแดงที่เราผ่าครึ่งไว้ครับ ลงมาครับ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ด ตามด้วยใบมะกรูดเด็ดใบ โหระพาเด็ดใบ แค่นี้เราก็จะได้แกงเผ็ดไก่ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนที่น่ากินแบบนี้แล้วครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ บ่าวต๊อบจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ